เป็นประเพณีบ้านเรานะคะ เรียบๆง่ายๆนะคะ
เนาะถูกเจ็ดแปดรูปเก้ารูปแล้วจนมาถึงพระเดชพระคุณท่านพระครูภาวนาสารวิกรม ถือว่าเป็นลูกสุดท้ายที่กำลังสร้างวัดวารามสร้างโกนก็รวยจนไม่มีที่จะเก็บ
ไปถวายผ้าไตรกัน
รวยจนพวกอยู่จักจะใส่เงิน บางคนมีหลายจน
เอาไหมเท่านี้แค่นี้เท่านี้เท่านี้
ชักจะไปใส่
เป็นไงได้บุญไหม
ท่านก็จะ
ขออะไรมั่งขออะไรมั่ง
พาญาติโยม
อ๋อ
สร้าง
ลืมขอ
หอระฆังหลังใหม่
โอเคนะ ครบแล้วนะคะสามรอบสำหรับพี่ฝนนะคะ วันนี้บุญกฐินที่มานะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม การทำบุญกฐินวันนี้นะคะ ที่วัดบ้านเรา กลับแล้ว
หรือว่าใครอยากจะได้ผ้าไตร บูชาผ้าไตรอีกก็ พระเดชพระคุณท่านพระครูภาวนาสารวิกรมท่านไม่รู้ท่านจะมีเหลือไว้ไหม หลวงพ่อหลวงพี่